Hello, welcome to Amazing Tourists Khaoyai Thailand with me, Tina, and my children. Today I will guide you to visit the Toscana in Thailand. It's a very beautiful place and very nice weather. So let's go to see inside together with us.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทีน่ากับมิเชลนะคะ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ TOSCANA วันนี้เราจะเข้าไปท่องเที่ยวใน TOSCANA เป็นสถานที่ที่สวยที่สุดอันดับหนึ่งของปากช่องเขาใหญ่เราเลยนะคะ เพราะด้านในจะมีสนามกอล์ฟด้วย เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ Let's go.
แล้วเราก็มาถึงด้านหน้าทางเข้าไปด้านในของ TOSCANA กันแล้วนะคะท่านผู้ชม ท่านแค่แลกบัตรนะคะ ถ้าเขาถามว่าไปไหนท่านก็บอกว่าไปที่กอล์ฟคลับค่ะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปท่องเที่ยวใน TOSCANA เข้าไปดูบรรยากาศที่สวยงามด้านในได้แล้วนะคะ
จริงดิ จริงดิ อืม
เราผ่านประตูเข้ามาด้านในแล้วนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะว่าบรรยากาศภายในนี่สวยงามมากๆเลยค่ะ ต้นไม้สวยประดับประดา เราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
สวยงามมากๆนะคะ
ตรงนี้คือคลับเฮาส์นะคะ ที่เราจะมาตีกอล์ฟ ตรงนี้คือคลับเฮาส์ ต่อมาก็จะเป็นคอนโดมิเนียมกำลังสร้างค่ะ ราคาตั้งแต่ สิบ ล้านขึ้นไปนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์พร้อม ด้านนี้คือสนามกอล์ฟ ส่วนด้านบนที่เรามองเห็นก็คือบ้านพักอาศัยนะคะ Welcome to Amazing Khaoyai Thailand นะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ TOSCANA สนามกอล์ฟ สวยมากๆเลยค่ะ เป็น private เป็นสนามกอล์ฟที่สวยที่สุด แล้วก็อากาศดีที่สุดเลยค่ะ ท่านผู้ชม แล้วเราก็เข้ามาถึงด้านในของ TOSCANA แล้วนะคะ ตรงจุดจุดนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ คือสนามกอล์ฟ ส่วนด้านบนนั้นก็จะเป็นบ้านพักอาศัยนะคะที่มีราคาสูงมากนะคะ ตั้งแต่ สามร้อย ล้านถึง ห้าร้อย ล้านเป็นต้นไป เดี๋ยวที่หน้านะคะจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเจาะลึกใน TOSCANA ไปชมทุกซอกทุกมุมเลยนะคะว่าสวยแค่ไหน ด้านโน้นนะคะเป็นคอนโดมิเนียม ราคาตั้งแต่ สิบ ล้านเป็นต้นไปแต่เฟอร์นิเจอร์พร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาทัวร์ TOSCANA กันจุดที่ กำลังยืนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือสนามกอล์ฟ ส่วนตรงนั้นที่จะมีแบบ บ้านสไตล์ยุโรปนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่คนเขาเอาไว้ ขาย
ตรงจุดนี้นะคะคือสนามกอล์ฟแล้วที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นบ้านอยู่นั้นนะคะ อยู่บนยอดเขา ก็จะมีตั้งแต่ราคา สามร้อย ล้านถึง ห้าร้อย ล้านขึ้นไป วันนี้ ทีน่ากับมิเชลพาท่านผู้ชมเข้ามาทัวร์ถึงข้างในเจาะลึกถึงข้างใน TOSCANA กันเลยนะคะ สนามกอล์ฟสวยมากๆค่ะ โอเค let's go.
ใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวปากช่องก็มาที่ TOSCANA ได้นะคะ ที่นี่อากาศเย็นสบายมาก หญ้าก็น่านอนด้วย ถ้าใครอยากนอนก็นอนได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะตรงเนี้ยด้านหลังเลย เดี๋ยวจะไปนอนให้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
Feel ไงคะ How do you feel?
โอ้ยเหมือนเตียงที่บ้านเลย
Feel good?
โอ้หมามาลูกจะนอนตรงนี้แหละอย่าปลุกลูกนะ <laughs> มันสบายมากอ่ะ คือไม่ต้องกลัวอะไร
มิเชลทำอะไรอ่ะ มิเชลชอบมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เธอบอกว่าโนุ่มเหมือนเตียงนอนที่บ้านเลยค่ะ อากาศก็เย็นสบายโอ้
และเราจะกลับออกไปด้านนอกกันแล้วนะคะท่านผู้ชม ขณะที่กลับออกไป เดี๋ยวที่น่าจะพาท่านผู้ชม ชมบรรยากาศนะคะ ถนนหนทางที่เขาจัดตกแต่งไว้สวยงามแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม แวะเข้ามาเที่ยวที่เขาใหญ่TOSCANA สวยงามมากๆเลยค่ะ เรากำลังกลับออกไปด้านนอกนะคะ ทีน่าจะพาท่านผู้ชมชมวิวด้านข้างนะคะว่าสวยงามแค่ไหน บ้านที่อยู่ในสนามกอล์ฟ ถนนที่ประดับประดาไปด้วยดอกไม้จัดสวน สวยงามอย่างเป็นระเบียบนะคะ สวยงามมากๆ ท่านผู้ชมมาที่เขาใหญ่อย่าลืมแวะมาที่โทสกานานะคะ เป็นเหมือนสวรรค์บนดินอย่างไรอย่างนั้น พื้นที่นี้อยู่บนยอดเขาสูงนะคะ มองไปรอบนอกก็จะเห็นบริเวณที่สวยงามมากๆ ตึกข้างหน้านะคะที่เรามองเห็นเขาจะสร้างสไตล์เป็นสไตล์ยุโรปสไตล์อิตาลีนะคะ ไปข้างหน้าแล้วเราก็จะเห็นว่าสวยงามมากๆ บรรยากาศยอดเยี่ยมดีที่สุด ถ้าท่านผู้ชมมานะคะ สามารถวิ่งเข้ามาชมในโทสกานานะคะ ท่านตรงเข้ามาในโทสกานาแล้วก็ใช้แลกบัตรที่ประตูที่ Security บอกว่าเข้าไปที่กอล์ฟคลับนะคะ ท่านก็จะสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมข้างในได้แล้วล่ะค่ะ แล้ววันนี้ Amazing Tourist Khaoyai Thailand ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับทริปนี้ในการท่องเที่ยวโทสกานาที่ทีน่าได้นำภาพและวิวสวยๆมาฝากท่านผู้ชม แล้วถ้าเกิดผู้ชมชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับทีน่าด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่สนับสนุน Thanks for watching อย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ